โอเค สวัสดีนะครับก็ผมปิ้งเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมจะมาทำรายการใหม่คือการจัด tier list นั่นเองวะ ก็หลายคนอาจจะเห็นผมโพสต์ในไอ้ YouTube ส่วนใหญ่ว่าผมอะว่าผมจัด tier list ตัวอะไรนะ ก็คือไอ้ส่วนใหญ่ผมจะโพสต์ลงใน YouTube มากกว่าที่จะอัดคลิปผมนะวันนี้ก็เป็นการอัดคลิปครั้งแรกเนาะของการจัด tier list เอ๊ะ tier list ในวันนี้ผมก็คือ tier list ไอ้ เราไดโนเสาร์ใน Jurassic Block ผมนะ ซึ่งผมจะให้ว่าแต่ละตัวให้อยู่ tier ไหนผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตไอ้เปลี่ยนคำก่อนผมนะ โอเค tier list ผมก็จะจัดประมาณนี้เนาะ ก็จะมี โกงผมนะ เก่ง ใช้ได้เฉยๆข้อเสียเยอะเกินไป ลืมนี่ผมนะ กาก นี่เลยผมนะจะประมาณนี้เนาะ tier list นะผมนะ โอเคมาเริ่มตัวแรกเลยดีกว่าผมนะ เดเมโทดอน เดเมโทดอนผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นเท่าไหร่นะผมนะ ส่วนใหญ่คือเขาไม่ค่อยเอามาเล่นเท่าไหร่ผมว่าการที่เอาไป PVP ผมนะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะคือจะเอาไปตอดขาซะมากกว่านะ ถ้าที่ผมเจอนะ คือถ้าว่าคนเล่นคือไม่ค่อยเห็นเลยผมนะคือส่วนใหญ่ไปตอดขา ผมก็สัก นี่เลย <laughs> ไม่ได้อคติผมนะ ต่อมาผมนะ ไดโลโฟซอรัส ตอนนี้ก็เป็นพวกไอ้ไซส์เล็กผมนะ เป็นตัวที่ไอ้น่าจะเป็นไซส์เล็กที่ไอ้ damage แรงสุดในเกมมั้งเพราะความสามารถนั่นน่ะไอ้ Enrage ผมอะความสามารถเดียวกับ T-Rex แล้วก็อินโดมินัสเนาะที่เลือดลดแล้วก็ damage จะเพิ่มผมอะ ซึ่งถ้าถามว่าเจ้าไดโลผมให้อยู่มาไหนผมอะ ผมก็อยู่ให้สัก ใช้ได้เลยกันผมนะ ตัวต่อมาผมอะ เยติไทร เยติไทรนี่เป็นตัวได้จากไอ้นี่ผมว่ากิจกรรมวันคริสต์มาสนะผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วต้องรอวันคริสต์มาสมาผมนะ ก็ตัวนี้มันก็เป็นสายแทงผมนะ เลือดเยอะ damage ก็แรงข้อเสียอาจจะมีอย่างหนึ่งก็คือไอ้เดินช้าแล้วก็ตีช้านิดนึง แต่แล้วว่าผมให้มันอยู่มาไหนวะ นี่เลย <laughs> มีท่า heavy นะตัวนี้ ต่อมาผมอะพาราซอ พาราซอนี่ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะ คือ ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยเพราะว่า คือมันไม่ค่อยได้รับความนิยมผมอะ ก็คือ ถ้าถามว่าผมจะให้ที่ไหนก็ให้ประมาณนี้แล้วกันผมนะ เอาเฉยๆแล้วกันนะ ต่อมาผมนะ เพคิเซฟาโลซอรัส ไอตัวนี้จะเรียกว่าไงดีส่วนใหญ่ผมก็คือมันไม่ต่างกับไอ้เจ้าไอเดเบโทดอนเลยผมนะ คือ ส่วนใหญ่ถ้าผมเนี่ยนะมันจะมาตอดขาซะมากกว่าผมนะ คือเรียกว่าคนเอามา PVP แทบไม่เห็นเลย ซึ่งถ้าถามว่าผมให้อะไรก็ นี่แหละ ต่อมาผมนะ ชื่ออะไรวะ ไออีโกโลดอนผมนะ อีโกโลดอนนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวกินพืชที่ ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเท่าไหร่นะแต่ถ้าผมลองเล่นมาจริงอะมันก็เก่งเลยนะผมนะ มันเก่งเลยอะตอนเนี้ยในพวกสายกินพืชถือว่าเก่งมาก ข้อเท้าผมให้อยู่ประมาณไหนก็ นี่กันผมนะอยู่หน้าเดโลไป ต่อมาผมอะนี่อาแปโตสลัด คือขอชี้แจงหนึ่งว่าอาแปโตเนี่ย ตอนที่มันยังไม่ remodel อะคือกากมาก <laughs> บอกตาตัวโคตรกากผมอะตอนยังไม่ remodel อะคือมันสู้พวกไดโนเสาร์ไอ เจ้าไอเดียคือถ้าเป็นพวกไซส์กลางเนี่ยมันพอสู้ได้วะแต่ถ้าเจอพวก Apex Predator เนี่ยคือแบบ คือสู้ไม่ได้เลยเอาจริงอะคือเรียกว่ากากมากโมเดลเก่าอะ แต่แน่นอนครับพอมัน remodel นี้ก็นี่แหละ นี่ครับผมนะอยู่หน้ายีตีไทรไปมันเก่งจริงผมนะ ต่อมาผมนะเซราโต เซโตนี่ ถ้าที่ดูมาส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่วะส่วนใหญ่เขาจะมาป่วนซะมากกว่านะตอนเนี้ย แต่สำหรับการที่ผมลองเล่นมาก็ถือว่า ใช้ได้เลยผมนะจากประสบการณ์ผมนะ ต่อมาผมนะไพโรแรปเตอร์ ตัวนี้ก็เหมือนกันผมว่า มันก็จะเป็นสายไอไปต่อยไปหลอยผมนะ แต่ว่ามันถือว่าเป็นตัวที่ตอดผู้เล่นได้ดีมากผมคือตอดตีนแหละ ซึ่งผมใช้ tier ไหนก็ นี่แหละผมนะ อยู่หน้าอีกัวโดอนเอ้ยไปดิ ไดโลก็อยู่หน้าอีกัวโดอนด้วย นี่ เอ้ยไปดินี่ดีกว่า โอเคผมนะ ตัวต่อไปสไตลาโคสลัด สไตลาโคนี่ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเท่าไหร่นะ ก็คือผมถ้าถามว่าผมให้อยู่ tier ไหนก็ เนี่ยแหละผมนะ ไอ อยู่หน้าไอพาราซอไป อย่างน้อยตัวมันก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะ ต่อมาผมอะบันนี่เจ้ากระต่าย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอะมึงอยู่นี่เลย เก่ง เก่งโอ้โห โอ้ไม่ต้องแปลกใจว่าคนนี้เสียงอะไรผมอะเสียงแขนผมเอง กระดูกมันลั่นอ่ะช่างเถอะ โอเค สำหรับเจ้ามันนี่ผมอะเหตุผลที่ผมให้อยู่เก่งก็เพราะว่า มันเป็นตัวที่บอกเลยเกรียนมาก คือเรียกว่าถ้าใครเล่นเป็นนี่คือมันเป็นตัวเกรียนตัวหนึ่งเลยแหละ บอกเลยผมนะคือถ้าสมมติเจอคนที่เล่นไม่เป็นอะอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่บอกเลยฮะแอบฝืดขึ้นคออยู่ระดับหนึ่งเลยผมเลยให้เก่งผมนะ ต่อมาผมนะ แกลิเมมัส <laughs> ไอหมอนี่ไม่ต้องพูดถึงผมนะ นี่เลย อยู่หลังนี่ผมนะ มันเป็นตัวเริ่มต้นที่สามารถไปเกณฑ์ผู้เล่นคนอื่นได้ผมนะเอ้ยไม่ดิ ถ้าใช่จริงนะ ให้นี่เลยดีกว่า นี่ <laughs> คือ สำหรับแกลิมิมัสเนี่ยคือคุณต้องเล่นเป็นจริงๆผมนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นเป็นผมนะบอกเลย เป็นตัวที่ว่าคือ เจอคือเจอคนเล่นเป็นนะเนี่ยสองตัวนี้คือสู้ไม่ได้เลยผมนะ ผมเจอเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งอะที่เขาเอาไอ้แกลิมิมัสไปสู้กับไอ้แบ็คคิโอแบ็คคิโอเกือบแพ้คิดดูว่ามันเก่งขนาดไหนอะ โอเคต่อมาผมนะ เวโรซิแรปเตอร์ เจ้าตัวนี้ก็อยู่นี่เลยครับผมนะอยู่หน้ากาลิมิมัสเนาะ ก็คือเลือดกับ speed จะต่ำกว่านะแต่ว่า damage เขาจะแรงกว่านะ ซึ่งถือว่าดีกว่าไอ้กาลิมิมัสอยู่ ต่อมาผมนะ แบริโอนิกส์ แบริโอนิกก็นี่นี่เลยผมนะ อยู่หน้าไอ้เวโรซิแรปเตอร์ คืออยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือไอ้ตอนโมเดลเก่าคือกากมากผมนะแต่พอ remodel ใหม่ปุ๊บนี่คือก็เรียกว่าเล่นเรียกว่าเก่งเลยทีเดียวตัวเนี้ย ต่อมาผมนะ เทอริซิโน ผมให้นี่แล้วกัน คือจะไม่เทอริซิโนนี่คือถ้าความจริงอะไอ้ stat มันเก่งไหมมันเก่งด้วยแต่ จุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือ hitbox มันกากมาก คือเรียกว่าคือคุณต้องเล่นคุณต้องเก่งในระดับหนึ่งถึงจะเล่นมันได้อะบอกเลย คือส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะเขาเล่นไม่เป็นเลยผมนะ คือคุณต้องเล่นเป็นตอนนั้นมันถึงจะเก่งผมนะ เรียกได้ว่าคือเป็นตัวที่ ใช้ยากผมนะแต่เก่งนะเก่งเลยใช้ยากผมเลยให้ประมาณนี้ ตัวต่อมาผมนะ ไอ อัลโลโซลัสอัลโลโซลัสนี่ก็ น่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์ไซส์กลางที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วมั้งตอนนี้ damage แรงสุดนะ ก็ผมให้นี่เลย อยู่หน้าไอ้บันนี่ ต่อมาผมนะซูโคเมมัส ซูโคผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าว่าผมไม่อยู่ tier ไหนก็ นี่ผมนะ นี่ให้ tier นี้เลย เพราะคือผมเจอมันเก่งจริงเว้ยแค่คนเขาเล่นไม่ค่อยเป็นผมนะแต่ว่าอย่างนั้นมันก็เล่นง่ายคือไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นผมนะมันยังพอให้เก่งได้ไง ต่อมา ลายนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าลูกรักผมเอง <laughs> คาโนทรัสผมนะ คือผมขอชี้แจงเลยว่าไอ้คาโนเนี่ยถ้าคุณเจอคนที่เขาเล่นไม่เป็นนะมันจะกากเลยผมนะ แต่ถ้าคุณเจอคนที่เขาเล่นเป็นนะบอกเลย Jesus มากๆผมนะ คือคนที่เล่นเป็นนะมันสามารถเอาชนะอีโดมินัสได้แบบสบายๆเลยผมนะบอกเลยคือเก่งมาก ก็ถ้าใจจริงผมก็ให้นี่เลยกัน นี่ผมนะ <laughs> มันเก่งจริง ต่อมาผมนะ ยูไทแรนัส ยูไทแรนัสนี่ก็อารมณ์เดียวกับคาโน่เลยผมนะแค่ตรงนี้ damage จะแรงกว่าหน่อยนะ ก็ถ้าถามว่าผมให้ไหนๆก็เนี่ยนะ ประมาณในคาโน่ เอ้ยไม่ดิ ถ้าน่าจะจริงก็เลยนะ ก็สัก ไม่ดิตรงนี้แหละดีละ ตัวต่อมาผมนะซอมบี้เล็ก ซอมบี้เล็กนี่ก็ไออารมณ์มันจะเหมือนเดียวทีเล็กผมนะ ก็คือไอเลือดก็จะเยอะผมนะ damage ก็จะแรงผมนะ ซึ่งถ้าผมดูเนี่ยก็มันก็เก่งมากเลยผมนะตัวนี้นะ ก็ผมก็ให้อยู่สัก นี่แล้วกันผมนะ โอเคตัวจะถูกนะ ตัวต่อมาผมอะไอเทอริกถือเคียว ถ้าจะไม่ผิดตอนฮาโลวีนเห็นเขาเล่นเยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะ ผมเลยไม่ค่อยรู้ไอ้ความเก่งของมันมากผมอะ ก็ผมก็จะให้สัก จากการดู stat มามันเก่งกว่าเทอรี่ปกติเยอะเลยผมอะ ก็ผมให้สัก นี่แล้วกันผมอะให้เก่งนะ ต่อมาผมอะ ไทรเซอราท็อป ไอ้นี่ก็ นี่เลยกัน อยู่ไหนดีวะ เอาอยู่หลังไบโอนิกแล้วกันนะ ไทรเซอราท็อปนี่คือมันเป็นตัวนี่วะ มันเป็นแท้งผมนะเป็นตัวที่เคลื่อนไหวช้าผมนะแล้วก็ hitbox ก็ขั้นสั้นนะ แต่ยังดีที่มันมีท่า heavy ผมนะไอ้ท่า heavy เวลามันจะทืบพื้นจนไอ้ทำให้ศัตรูกระเด็นผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ผมนะแต่ว่ามันจะแพ้ทางพวกตัวที่ไอ้ลู hitbox มันผมนะ ตัวมาผมนะหุ่นไล่กา โอ้โหคิดยากเลยวะ ผมไม่ค่อยเห็นใครเขาเอามาเล่นเท่าไหร่ผมนะผมเลยไม่รู้ความเก่งมันมากนะ ผมก็เลย เอาเป็นว่าผมจะให้ไหนดี เอาสัก ผมก็เคยเห็นคนบางคนเอามาเล่นอยู่นะถือว่าเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลย เอาประมาณไอ้ นี่กันวะอยู่หน้าโลไป ตัวต่อมาผมอะ ลายนี้ไม่ต้องพูดถึงไปเลย <laughs> ไปเลยผมอะ ผมบอกเลยนะไอเนี่ย คือสัตว์คือไดโนเสาร์กินเนื้อพันธุ์ปกติที่เก่งที่สุดในเกมแล้วผมยกให้มันเก่งสุดในเกมเลย ต่อมาผมว่าทีเล็ก ทีเล็กนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงผมนะก็เป็นตัวที่ damage แรงผมนะน่าจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ ความเก่งผมก็ให้อยู่ไล่ๆกับไอ้นี่ผมนะซอมบี้เล็กนะ ตัวต่อมาผมนะ ลายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยแบคคิโอสลัดหมอไป S เลย เรียกว่าคือใครใครคิดจะหนึ่งหนึ่งกับไอ้หมอนี่ผมนะบอกเลย คุณจะจี้สัตว์มากๆคือเรียกได้ว่าคือคุณ เจ้าไหมคือมันต้องลุมอย่างเดียวถึงจะเอามันอยู่อะบางครั้งลุมก็เอาไม่อยู่นะไอ้แบคคิโอเนี่ย เรียกว่ามันคือไอ้สัตว์กินพืชที่เก่งสุดในเกมแล้วตอนนี้ เออ ก็เลยให้ S ไปผมนะอยู่หน้าไอ้สไปโนนี่นะ ตัวต่อมาผมนะกีก้าเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันไอ้นะดีไซน์อันนี้มันโมเดลใหม่นี่หว่าเออเดี๋ยวช่างมันเถอะ กีก้านี่ก็เป็นตัวสายแท้งเหมือนกันผมนะ ความเก่งของกีก้าถ้าผมจะให้ก็ อยู่หน้าไอ้อาแพโตไปแล้วกันนะผมนะ ก็คือไอ้ ใช่ไหมเดียคือถ้าว่ามันเก่งมันเก่งไว้จริงแต่ข้อเสียคือมันตีช้าเคลื่อนที่ช้า และ hitbox ก็ข้างสั้นผมนะ มันเลยจะไอ้แพ้ทางบางตัวผมนะ ก็คือผมให้อยู่ไอ้หลังคาโน่เลย ต่อมาผมนะสกอร์เปียสเล็ก ลายนี้ไม่ต้องพูดถึงนะลูกรักผมอีกตัว ก็นี่เลยผมนะ อยู่หน้าคาโน่เลย ไม่ต้องพูดถึงนะไอ้เฮียนี่เก่งอยู่แล้ว ต่อมาผมนะทาโบซอรัส รายนี้ก็เหมือนกันผมนะให้อยู่ระดับเดียวกับทีเล็กเลย คือเรียกว่าไอ้สามตัวเนี้ยเนี่ยความเก่งคือใกล้เคียงกันเลยผมนะแค่คือจะว่าคุณจะเก่งขนาดไหนผมนะ ไอ้ตัวนี้คือความสามารถติดตัวคือการไอ้คืนชีพผมนะถ้าคุณตายคุณจะสามารถคืนชีพมาได้เนาะ ไอ้ตัวนี้ก็เก่งเรื่อง damage ผมนะคือยิ่งเลือดลด damage ยิ่งแรง ตัวนี้ก็จะเก่งเรื่องระยะผมนะคือ hitbox ตัวเนี้ยจะดีกว่าไอ้ซอมบี้เล็กแล้วก็ทีเล็กนะสำหรับเจ้าทาโบ ตัวต่อมาผมนะตัวสุดท้าย ไม่ต้องพูดถึงเลย มัวไป S เลย คือ เรียกได้ว่าคือไอโดมินัสนี่คือผมบอกเลย เป็นไดโนเสาร์ที่เก่งที่สุดในเกมแล้วอ่ะผมยกให้เลยมันเก่งที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ยยังไม่มีตัวไหนโค่นมันได้อะ คือเรียกว่าคือคุณ เรียกว่าคือถ้าใครคิดจะเป็นหนึ่งหนึ่งกับอีโดมินัสนี่คือบอกเลยว่ามันยากมากผมอะคือคุณต้องรู้ hitbox มันจริงๆอะ ถึงเล่นได้นะ ก็ประมาณนี้ผมอะ สำหรับไอ tier list วันนี้เนาะก็จะเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆผมอะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยผมนะว่าตัวคนแต่ละคนควรอยู่ tier ไหนเนาะ สำหรับผมก็ประมาณนี้แหละ ก็เก่งสุดก็จะเป็นไออีโดมินัสเนาะรองลงมาก็จะเป็นไอแบล็คคิโอแล้วก็สไปโน โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ ผม ทุย ลิ้นพันอีกแล้ว ผมก็ขอตัวลาไปก่อนผมนะก็จะไปคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ